โดยเฉพาะเรื่องของเอกสารลับที่มีการเผยแพร่กันออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับเบื้องต้นคุณผู้ชมครับเอกสารลับที่มีการหลุดออกมาจากกระทรวงกลาโหมของสหรัฐนั้นเวลานี้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยห้าสิบสามฉบับแล้วนะครับ
ค่ะ
ห้าสิบสามฉบับที่ว่านั้นปรากฏว่ามีฉบับหนึ่งที่ลงวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นเนี่ยในเอกสารมีการระบุนะครับว่ามีชาติสมาชิกนาโต้อย่างน้อยห้าชาติที่ส่งหน่วยรบพิเศษของตนเองนั้นเข้าไปช่วยเหลือยูเครนในการทำสงครามกับรัสเซียโดยชาติที่ส่งหน่วยรบพิเศษเข้าไปมากที่สุดก็คืออังกฤษครับเบื้องต้นนั้นส่งไปห้าสิบนายตามด้วยลัตเวียเนี่ยสิบเจ็ดนายฝรั่งเศสสิบห้านายสหรัฐอเมริกาสิบสี่นายและก็เนเธอร์แลนด์อีกหนึ่งนายอย่างไรก็ตามนะครับในไฟล์ดังกล่าวนั้นไม่ได้ให้รายละเอียดว่ากองกำลังพิเศษของนาโต้เนี่ยนะครับประจำการอยู่ที่ใดหรือว่ากำลังทำหน้าที่อะไรอยู่ในยูเครนบ้าง แม้ว่าจำนวนหน่วยรบพิเศษของแต่ละชาติจะมีไม่มากทั้งอย่างอาจจะผันผวนด้วยแต่ว่าโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยหน่วยงานเนี่ยนะครับหรือว่าหน่วยรบพิเศษเหล่านี้จะมีประสิทธิภาพสูงการปรากฏตัวของหน่วยรบพิเศษของชาติสมาชิกนาโต้ในยูเครนน่าจะถูกรัสเซียนำไปยืนยันคำกล่าวที่ก่อนหน้านี้เนี่ยรัสเซียเคยพูดมาโดยตลอดนะครับว่าพวกเขาไม่ได้เพียงแต่กำลังเผชิญหน้ากับยูเครนเท่านั้นแต่พวกเขากำลังเผชิญหน้ากับนาโต้นะครับ ด้านกระทรวงกลาโหมของอังกฤษนั้นยังไม่ได้แสดงความคิดเห็นใดๆในเรื่องนี้แต่เมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หกสิบหก ที่ผ่านมาก็ออกมาบอกว่าการรั่วไหลของข้อมูลลับได้แสดงให้เห็นถึงความไม่ถูกต้องนะครับและผู้อ่านควรระมัดระวังเกี่ยวกับการกล่าวหาใดๆที่อาจจะเป็นการเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จนะครับสำหรับไฟล์ลับที่รั่วออกมาซึ่งบางไฟล์อยู่ในชั้นลับที่สุดก็ทำให้เห็นภาพรายละเอียดของสงครามยูเครนรวมถึงรายละเอียดหลายอย่างนะครับที่มีการเตรียมการของยูเครนในการต่อต้านรัสเซียโดยเฉพาะในช่วงฤดูใบไม้ผลิในขณะที่ลอยออสตินรัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐนะครับก็บอกว่าเวลานี้กระทรวงยุติธรรมของสหรัฐกำลังเปิดสอบสวนทางอาญาและเขาตั้งใจแน่วแน่นะครับที่จะหาต้นตอของการรั่วไหลของเอกสารเหล่านี้ ลอยออสตินบอกว่าเราจะตรวจสอบและก็พลิกหินทุกก้อนต่อไปจนกว่าจะพบแหล่งที่มาของมันรวมถึงขอบเขตของมันด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่ลอยออสตินออกมาบอกก็เหมือนกับเป็นการยอมรับกลายๆว่าเอกสารเหล่านี้เนี่ยมันหลุดออกมาจริงๆเพราะว่าถ้าไม่หลุดเนี่ยคงไม่ต้องไปสอบสวนและไม่คงคงไม่ต้องไปหาแหล่งที่มาของมันนะครับแต่ว่านี่บอกว่าพวกเขาจะไปหาแหล่งที่มาว่ามันหลุดมาได้อย่างไรขอบเขตของเอกสารที่หลุดมานั้นเนี่ยมันมีมากขนาดไหนครับ
ค่ะ อืม